ยิ่งฉันมีความสุข สนุกกับสิ่งที่ฉันทำ เงินทองยิ่งไหลมาเทมา เงินทองมากมายมาจากคนที่ชอบฉัน เงินทองมากมายมาจากการสร้างบุญสร้างกุศลของฉัน เงินทองมากมายมาจากการทำความดีของฉัน เงินทองมากมายไหลมาหาฉันจากการที่ฉันช่วยเหลือผู้คน เงินทองมากมายมาจากการมีจิตเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ธุรกิจของฉันเติบโตแบบก้าวกระโดด การงานของฉันเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดี การงานของฉันขยายตัวได้อย่างยอดเยี่ยม การงานของฉันยิ่งใหญ่มากมายตลอดเวลา การงานของฉันมีผู้คนมากมายทั่วโลกสนับสนุน การงานของฉันมีแต่คนเข้ามาเพราะสร้างโอกาสดีๆให้กับผู้คนมากมาย การงานของฉันสร้างความยิ่งใหญ่มากมายไปทั่วโลก ธุรกิจของฉันสร้างเศรษฐีโลกให้ดีขึ้น